สิบแปดปีมันต้องมีปัญหามั่งนะแต่ก็ ก็แก้ปัญหามาได้ตลอด
ปัญหาไม่ไม่ได้ใหญ่ไม่ได้ไม่ได้ปัญหาใหญ่เป็นปัญหาเรื่องของคนงานเรื่องของตลาดก็เล็กๆน้อยๆ
ค่ะ อื ม ค่ะ
ค่ะเป็นทุกคนที่เป็นผู้ประกอบการมีปัญหาเหมือนกัน
อืม
เป็นเรื่องธรรมดาธรรมชาติอยู่ค่ะ
ค่ะ อ๋อถ้าเรามองว่าเราแก้ได้เราก็ไม่มีปัญหาแล้วนะ
ไม่มีปัญหาค่ะ
อ๋อ
จัดว่า <laughs> รู้ถือว่ามันไม่ถือว่าไม่เป็นปัญหาคือปัญหาใหญ่ๆอาจจะเป็นถ้าหากว่าคนที่เขาส่งออกเนี่ยแล้วก็ตลาดเขาเนี่ยไม่สามารถสวิตช์มาที่ตลาดเมืองไทยได้สมมติช่วงวิกฤตนะคะ
อืมอืม
อันนี้จะเป็นปัญหาของบางอย่างสินค้าบางตัวเนี่ย เอ่อเมืองไทยไม่ได้ไม่บริโภคของประเภทนั้นเลย
อืม
เวลาต่างประเทศเขามีปัญหาที่เขาถูกเขาถูกไม่ว่าคู่แข่งขันที่ไหนเนี่ย
ค่ะ
ในในตลาดปลายทางเนี่ย
อืม
เขาจะไม่สามารถพลิกกลับมาขายสินค้าในประเทศไทยได้อันนั้นคือปัญหาอาจจะต้องปิดบริษัทไปอะไรเงี้ยเป็นปัญหาอันนั้นถือว่าเป็นปัญหาแต่ของนุชเนี่ยถึงที่ผ่านมาเนี่ยที่เราไม่ทำเพราะเรารู้ว่าตลาดตลาดมันเล็กมากเราก็เลยหลีกเลี่ยงที่จะทำขอตลาดทำตลาดชิ้นใหญ่ๆก่อนแต่วันนี้เนี่ย
อืม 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 อืม
พอก็ย้อนกลับมาทำได้และยังทำได้อีกนะคะ
อืม
ถ้าถ้ามีแรงทำก็คือทำได้อีกขยายตลาดได้อีกอะค่ะ
อืม อืมเข้าใจละตอนแรกๆที่ออกมาเป็นสินค้าเกี่ยวกับในเรื่องของปลูกต้นไม้สวนสวนเลยใช่ไหมคะ
สวนก่อนเลยค่ะสวนก่อนค่ะแล้วก็เป็น
แล้วมัน
houseware ก็คือของใช้ในบ้าน
ค่ะมันมีอะไรบ้างอืม
houseware มีตั้งแต่ กรอบรูปนะคะ
ค่ะ
เชิงเทียนที่รองหม้อที่แขวนฮุกทั้งหลายสารพัดฮุกฮุกเป็นร้อยๆฉากสารพัดเลยค่ะของที่ใช้ในบ้านทั้งหมดที่ทำเกี่ยวกับที่ใช้เหล็ก
อืม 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 ได้ด้วยอืม
ที่ใช้เหล็กในการการผลิตนะคะ
ค่ะ คิดเองไหมคะ
ส่วนใหญ่คิดเองส่วนใหญ่ส่วนใหญ่คิดเองแปดสิบแปดสิบเปอร์เซ็นต์
รูปแบบดีไซน์ ฟังก์ชัน อืม
ค่ะก็ฟังก์ชันเวลาเราดีไซน์เราต้องคิดถึงฟังก์ชันก่อน
อืม
ว่าอย่างเงี้ยแล้วเราจะออกแบบรูปแบบไหนให้เข้า
อืม
correction หรือมี correction ไหมอะไรเนี่ยเราก็ต้องคิดไปเรื่อยๆ
อืม แต่ตอนแรกเราก็ต้องคิดก่อนว่าเอ๊ะเราจะดีไซน์เราจะทำอะไรออกมาดี
ใช่ก็คือเรื่องของฟังก์ชันค่ะก็อย่างอย่างชุดนี้ก็คือถือหรือว่าเป็นหนึ่งฟังก์ชันพอเราคิดฟังก์ชันได้ปั๊บเราก็ดีไซน์แบบ
ใช่ไหมคะ อืม อืม อื
ค่ะ
มอย่างอุปกรณ์สวนเพราะตัวเองเห็นบอกว่าคุณนุชเป็นคนชอบปลูกต้นไม้
ค่ะค่ะใช่ค่ะ
ก็นั่งคิดเลยอย่างนี้ใช่ไหมคะไอเดียก็จะนั่งคิดว่าโอเค
ค่ะ
จะเป็นกระถางไม่เอาวางละจะไปแขวนอย่างเงี้ยเหรอคะ
อ่า ค่ะจะแขวนจะแขวนในรูปลักษณ์ไหนจะทรงไหน
อ๋อ
แล้วในสวนเนี่ยมีอะไรที่ต้องใช้เหล็กได้บ้างเราก็ต้องคิดว่าเราจะดีไซน์อะไรให้ให้ให้เขาให้กับลูกค้า
อ๋อ
ให้ให้ลูกค้าจะจะได้ใช้แต่
อืมแหมแสดงว่าต้องคิดสงสัยหน่อย
ก็ต้อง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 ที่สงสัยอะค่ะต้องสงสัยเอ๊ะอะไรยังไงคือก็อาจจะเป็นเพราะว่าเราทำงานกับญี่ปุ่นก็
<laughs> อ่า
เขาเขาเป็นคนที่ละเอียดมาก
อืม
ทุกสิ่งทุกอย่างเขาจะต้องคิดคำนึงเผื่อให้กับลูกค้าเรียบร้อยเลยว่าถ้าเจอปัญหาอย่างนี้อย่างนั้นอย่างนี้คือเรียกว่าโดยความคิดแล้วให้ศูนย์เปอร์เซ็นต์ไม่ให้ error
อ๋อ อืม อืม
แต่ถ้าสิ่งที่เล็ดลอดออกไป error ก็ ก็ต้องมาแก้ไข
อื
ทีหลังแต่คิดเนี่ยต้องคิดให้ก่อนไม่ใช่เดี๋ยวไว้ค่อยคิดอะไรเงี้ย
ม อ่าก็คือมองให้สุดอืม
ผลิตอ่ะ อ่าไม่ใช่เดี๋ยวไว้ค่อยคิดอะไรเนี่ยคือคือสไตล์ของญี่ปุ่นเขาก็คิดหมดคิดละเอียดมากค่ะ
อืมอืม ค่ะ อืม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 
เราก็ได้แค่ส่วนหนึ่งเท่านั้นเองค่ะ
อืมตอนนี้เราก็เอาส่วนหนึ่งนั่นแหละ
ส่วนหนึ่ง
เออมาคิดคิดเหมือนกันแบ่งเป็นอย่างที่บอกเนี่ยหลายๆ category เดี๋ยวกลับมาดูกันในช่วงที่สองนะคะว่า
ค่ะ ค่ะ
ของตกแต่งที่มาจากเหล็กแล้วมันจะสวยอย่างนี้ได้ไงใน KonThaiKhemKheang ค่ะกลับเข้าสู่ช่วงที่สองกับ KonThaiKhemKheang นะคะเมื่อกี้เราทิ้งท้ายไว้ว่าอ่ะเราเข้าใจละของตกแต่งบ้านที่ผลิตจากเหล็กที่ทำจากเหล็กใช่ไหมคะอ่ะมันแบ่งเป็นกี่ประเภทอะไรบ้าง
ค่ะ ก็ประเภทหลักๆนะคะก็แบบอันดับแรกก็คือของใช้ในสวน
ค่ะ ของใช้ในสวนอ่า
ค่ะ ตั้งแต่ของเล็กก็คือแขวนกระถางต้นไม้จนไปถึงประตูที่ใช้ในสวนนะคะ
ค่ะ อืม ค่ะ
แล้วก็ เอ่ออีกหมวดหนึ่งก็คือของใช้ในบ้าน
อืม
ของใช้ในบ้านก็จะมีพวกเชิงเทียนขาตั้งเชิงเทียนเป็นฮุก
ค่ะ
ขอเกี่ยวแขวนแขวนหม้อแขวนกระทะแขวนอะไรแขวนแก้วสารพัด
อืม ค่ะ อืม
คือของใช้ในบ้านนะคะ
อ่ะเดี๋ยวเราเดี๋ยวเดี๋ยวเราเริ่มของใช้ในสวนก่อนจะเห็นไหมคะนี่มีมากมายเลยที่ใส่กระถางต้นไม้
ในสวนค่ะ
เป็นที่นั่งได้ด้วยเหรอคะคุณ
อันนี้เป็น <laughs> วางกระถางต้นไม้ค่ะ
อ๋อนึกนึกว่า จะให้มีที่นั่งด้วยมันจะรับน้ำหนักอย่างดิฉันไหวไหมอย่างนี้อ่า
ค่ะ ค่ะค่ะอันนี้คือวางกระถางเป็น
นี่
step ขึ้นไปอะค่ะ
ค่ะแล้วนี่อะคะ
อันนี้เป็นตะกร้าแขวน
อ๋อที่แรกๆอ๋อ
ปลูกต้นไม้ค่ะใช่ปลูกต้นไม้อะค่ะเป็นไม้ที่ย้อยออกมา
ค่ะ
อะไร
ค่ะ
ค่ะ
อ๋อแล้วนี่
เป็นเก้าอี้
ก็วางกระถางเหมือนกัน
อันนี้เป็นเก้าอี้แล้วค่ะอ่า
เอาตกลงเป็นเก้าอี้แล้วค่ะอ๋อค่ะ
<laughs> คือนี้เป็นเก้าอี้แล้วค่ะสำหรับนั่งอะค่ะค่ะแล้วก็ปลูกไม้เลื้อยให้รอบได้ใช่ค่ะใช่ใช่
อ่า อ๋อ รอบคุมอ๋อ เก๋ทีเดียวเชียวเอ๊ะอันนี้คุ้นๆสำหรับตอน
ค่ะ อันนี้เป็นซุ้มประตูอะค่ะ จริงๆแล้วตัวนี้ซุ้มเป็นซุ้มของที่ใช้ในโรงแรมซะส่วนใหญ่เป็นงานแต่งงานงานอะไรทั้งหลายก็จัดดอกไม้ไปที่ซุ้มอีกที
อ๋อ แต่งงานอะไรพวกนี้อ๋อเป็นเด็ก ก็คือจัดคือเข้าไปจัดต้นไม้แล้วก็อ๋อแล้วนี่ล่ะคะ
ใช่ค่ะใช่ค่ะ นี่เป็นซุ้มประตูอะค่ะ
อืม
ซุ้มประตู
นี่คือหมวดของ
เกี่ยวกับต้นไม้จะมีมากกว่านี้เป็นของชิ้นเล็กๆที่ใช้แขวนต้นไม้ทั้งหลายอะค่ะ
ต้นไม้ ชิ้นเล็กๆอืม อืมอันนี้อันนี้เกี่ยวด้วยไหมคะ
อันนี้ก็จะมีเกี่ยวกับต้นไม้ก็เป็น stand นี่ค่ะ
อ๋
ถางต้นไม้อะค่ะ
อ ดีเลยเหมาะกับคอนโด
ค่ะค่ะพื้นที่เล็กๆอะค่ะ
ใช่อย่างเงี้ยค่ะอืมเอาพับได้ด้วย
สามารถพับเก็บได้อะไร พับได้เลยค่ะพับได้
เราคิดฟังก์ชันวิธีการเก็บอะไรด้วย
อ่ะ ได้ค่ะได้เพราะว่าเวลาเราส่งออกเนี่ยอย่างตัวพวกนี้ส่งออกไปญี่ปุ่นเราต้องใส่เป็นกล่องบาง
อืม ค่ะ
หนึ่งเซตเนี่ยที่ออกมาเป็นเป็นเจ็ดวงแต่ว่าเราสามารถถอดออกมาแล้วพับ
อืม
ใส่บรรจุในกล่อง
อืมอืมหมายคนได้ซื้อไปก็สนุกนะ
บางๆเท่านั้นเองค่ะ ก็ต้องมานั่งต่อค่ะค่ะเป็นของเล่นอย่างค่ะ
ประกอบประกอบประกอบต่อก็สนุกอยู่เหมือนกันอ่าเป็นของเล่นได้อ่าแต่ว่าอันนี้แหละเหมาะกับไลฟ์สไตล์เดี๋ยวนี้เพราะเนื่องจากว่าคอนโดเยอะ
ใช่ค่ะ ค่ะค่ะ
อืมแล้วเมื่อก่อนทำไง
อ่าเมื่อก่อนเมื่อก่อนก็ไม่ได้ขายสิคะ
<laughs>
เมื่อก่อนก็ไม่ได้ขายใช่ไหมคะก็ก็ขายญี่ปุ่นแต่ตอนนี้ก็คือเริ่มขายในประเทศไทยแล้วก็ก็ก็เกือบร่วมสิบปีแล้วค่ะ
ค่ะ อืม อืม ค่ะ เริ่มสิบปีแล้วอืม
ค่ะ
โอเค อันนี้คือหมวดสวน ต่อไปเป็น
ค่ะ ก็เป็นเฟอร์นิเจอร์ที่ก็ยังเป็นโลหะอยู่นะจะเป็นเก้าอี้อะค่ะแต่นี่ในตัวอย่างนี้มีไม่มาก
ของตกแต่ง เป็น อ่านี่นี่นี่อยู่นี่อยู่นี่ค่ะนี่ อันนี้นั่งได้แล้วนะอ่า
นั่งได้ค่ะ
นั่งได้แล้วนะคะ
มีโต๊ะที่มีโต๊ะมีโต๊ะเก้าอี้มีชั้นมี
ค่ะ นี่
shelf อะไรเนี้ยค่ะ
อ๋อ ก็ประกอบด้วยอุปกรณ์อื่นเช่นกระจกอืม
ใช่ค่ะมีประกอบด้วยไม้ก็มีอะค่ะ
ค่ะ
ค่ะ
นะคะ อ่า มันทนไหมคุณนุช
ทนมากค่ะ
น้ำรับรับน้ำหนักอย่างพิธีกรได้ไหมคะ
ได้ค่ะได้ได้สบายมาก
อ๋อ แสดงว่าคุณนุชออกแบบฟังก์ชันให้มันคำนวณคำนวณละว่ารับน้ำหนักได้แน่นอน
ค่ะค่ะก็ก็มีการทดลองมีการอะไรขนาดเปลี่ยนขนาดเหล็กหรือจนมันเรียกว่าแข็งแรงทนทานค่ะ
อืม อืม อื ม เรานั่งสองคนก็เอาอยู่อืม
ได้ค่ะ เอาอยู่แล้วเหล็กเนี่ยส่วนใหญ่ที่ทำเนี่ยเป็นเหล็กตันเพราะฉะนั้นน่ะสินค้าในวันนี้กับอีกสิบปีข้างหน้ามันยังคงอยู่เหมือนเดิมมันจะเป็น antique ด้วยซ้ำถ้าผ่านไปสามสิบปีห้าสิบปี
ค่ะ อืม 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 ค่ะ
ราคาก็น่าจะสูงขึ้น
อ๋อ
โดยธรรมชาติของวัตถุดิบ
เออ
ที่มันมีอยู่ในพื้นโลกนี้ค่ะ
ค่ะ อ่ะแต่มันก็ต้องคำนึงถึงวิธีการรักษาด้วยแหละ
ก็ถ้าของใช้ในบ้านก็ไม่มีอะไรมากเพียงขอให้เช็ดบ้างอาจจะมีการเช็ดด้วยน้ำมันปีละครั้งหรือสองครั้งเท่านั้นเองอะค่ะ
ค่ะ อืม ค่ะ อืม
ค่ะน้ำมันโซเนกหรือน้ำมันจักรที่เป็นน้ำมันที่เบา
อืม อืม
ค่ะมันก็จะซึมเข้าไปในเนื้อเหล็กแล้วก็รักษาสภาพผิว
อืม แล้วในแง่ความชื้นอากาศที่มันเกิดปฏิกิริยากับเหล็ก
ก็ก็ตัวน้ำมันเนี่ยค่ะช่วยได้เลยช่วยได้เลยค่ะก็อยู่เป็นยี่สิบสามปีสิบปีได้สบายค่ะ
ที่ช่วยได้อ๋อ อืม ค่ะ อ่ะสองหมวดแล้วนะคะ
ค่ะ
อ๋อเดี๋ยวก่อน การ์เด้นหมวดสวนนี่ชื่อตั้งชื่อแบรนด์ไว้
ใช่ค่ะเป็นแบรนด์แรกก็คือ
ว่า
Blue and Green House
บู
Blue and Green
อ๋อเมื่อกี้แอบคุยกันข้างหลังว่าชื่อชื่อบริษัทบาร์โกดตัวนี้มาได้ยังไง
ค่ะ ก็มาจากเอ่อ Blue and Green of Decorate Design ค่ะก็ย่อมาจากแบรนด์ให้เป็นชื่อบริษัทอะค่ะ
อ๋อ ค่ะ อ๋อเอาเอาเอามาด้วยเพราะว่าตอนแรกออกตัวสินค้าสวน
ใช่ สวนค่ะ
คือ Blue and Green
Blue and Green
ทำไมต้อง Blue and Green คะ
เอ่อเนื่องจากว่าชอบทะเลชอบฟ้าชอบต้นไม้
อ๋อ
ก็เลยตั้งแบรนด์ว่า Blue and Green
ค่ะ
แล้วก็มาทำของสวนก่อนนะคะ
อืมก็เลยตั้งชื่อนี้อ่าพอตั้งบริษัทปุ๊บอ่ะเอาชื่อนี้มาอื่มเป็นบาร์โกด
ค่ะ ใช่ค่ะ ใช ค่ะ ค่ะ
นะคะอ่ะตัวสวนนี่ชื่อ Blue and Green แล้วตัวเฟอร์นิเจอร์ Household อะไรพวกนี้นะคะชื่ออะไร
เอ่อ
เราแบ่งเป็นกี่แบรนด์คุณนุช
ตัวตัวสวนทั้งหมดมีสามแบรนด์นะถ้าเป็น Household ก็จะเป็นแบรนด์
ค่ะ
G ถ้า Household มีสินค้าเยอะมากนะคะ
อืม อืม
ที่ของของใช้ในบ้านทั้งหลายเชิงเทียนที่ว่าที่ขาตั้ง
ค่ะ
magazine ขาตั้งไวน์
โอ้ยเดี๋ยวก่อน
อืมอะไรเยอะแยะมากค่ะเยอะมาก
คุณผู้ชมที่คุณนุชหยิบมาเนี่ยไม่กี่ชิ้นเนี่ยมันเป็นแค่ส่วนหนึ่งแต่ในมือก๊อตเนี่ยมันเก๋มากเลยค่ะเดี๋ยวให้ดูให้ดูให้ดูให้กล้องดูนิดนึงเมื่อกี้เราคุยกันว่าถ้าเราซื้อส้มธรรมดามาใส่ถุงก็ธรรมดา
ค่ะค่ะ ค่ะ ค่ะก็ตั้งไว้
ก็ตั้งไม้แต่นี่คือเขามีดีไซน์อ่ะคุณผู้ชมเห็นไหมคะว่าเป็นส้มที่แบบว่าโค้งไปโค้งมาเป็นของตกแต่งบ้านได้ด้วย
ค่ะ ค่ะ
เห็นไหมคะอ่าา
อย่างอย่างตัวใหญ่นี่สูงมากนะคะเฉพาะตัวใหญ่นะคะประมาณเมตรหนึ่งที่ดีไซน์เอาไว้ตั้งใจว่าจะให้เหมาะกับโรงแรมเพราะว่า
ค่ะ อืม
บางโรงแรมเนี่ยเขาจะมีแอปเปิลมีส้มไว้ให้กับลูกค้า
ค่ะ ลูกค้าอ่า
พอเดินมาปั๊บก็หยิบหยิบหยิบไปคนละลูกคนละลูกแล้วทางพนักงานก็จะเติมเติมเติมมันก็ความเป็นความเก๋ดี
อืม อืม อ่า ใช่
ค่ะ
คือเก๋มากเลย เพราะว่าเทรนด์ของสมัยนี้เนี่ยก็แบบ เขาเรียกอะไร เป็น crea- creativity อ่ะอ่า
ค่ะ
ใช่ไหมคะ
ค่ะ
น่ารักทีเดียว ยังไม่หมดนะคุณผู้ชมที่เก๋ๆอย่างนี้
ค่ะ
มีอีกเชิงเทียนใช่ไหมคะอ่าเชิงเทียน
ใช่ค่ะเป็นเป็นหมวดของ houseware นะคะ
อ่า เดี๋ยวนี้กระแสก็
houseware
Aroma Therapy มานะคะ
ค่ะค่ะ
อ่านี่
ก็จะมีหมวดหมวดของเชิงเทียน
ค่ะ
ในหมวดของ houseware นี่ก็ใช้แบรนด์ว่าแบรนด์ G ในแบรนด์ G นี้ก็จะมีเอ่อเอ่อ
แบรนด์ G
slipper rack
อืม
มี magazine
อืม
ที่ใส่ magazine แล้วก็เป็น hook
ที่ใส่ magazine ค่ะ
แบบเป็น hanging เป็นที่แขวนหม้อแขวนกระทะสารพัดเยอะมากของที่ใช้ในบ้านที่มันเป็นเหล็กที่ทำด้วยเหล็กค่ะ
ค่ะ อืมอืม ค่ะ อ๋อ เก๋อ่ะ เดี๋ยวให้คุณผู้ชมดูก่อน
รวมถึงกรอบกระจกนะคะที่ที่ที่เราทำด้วยเหล็ก
ค่ะ อ่า เห็นไหมคะ คือบางอันเราก็ไม่สามารถที่จะ หิ้วมาให้คุณผู้ชมดูได้นี่ เป็นกระจก
เป็นกรอบกระจกค่ะ
อันเท่าอันเท่าตัวเราเนี่ยแหละค่ะ
<laughs> ใช่
อันใหญ่ๆ อันใหญ่ๆนี่เลย
ค่ะ
นะคะ อ่ะ
ค่ะ
นี่เนาะ เก๋ไหมคะ มีดีไซน์มาอีกต่างหาก อ่ะ
ค่ะ
แล้วก็เป็น category เรื่องของ food
ค่ะ food food and fruit ค่ะ
อ่า อ่า food and fruit อ่า
ก็เกี่ยวกับอา ค่ะเกี่ยวกับอาหารเกี่ยวกับผลไม้อะไรนะที่เรา
ค่ะที่ อ่า ซึ่งเรายกมาให้คุณผู้ชมดูตรงนี้
ใช่ค่ะส่วนหนึ่ง
อ่าเช่น อันนี้ค่ะ น่ารัก น่ารักมาก คือ คุณอธิบายขั้นตอนหน่อยก่อนที่มันจะมาเป็นโครงๆแบบเนี้ย
ค่ะ
มันคือยังไง
หมายถึงขั้นตอนอะไรคะขั้นอ๋อก็แต่ละแบบเนี่ยที่ทำเราทำให้ให้ให้ได้สวยงามเนี่ยเนื่องจากว่าเราต้องมีมีโมมี
ผลิตผลิตการผลิตน่ะ ค่ะ
jig ใน part แต่ละตัวอย่างชิ้นงานที่เราเห็นเนี่ยตัวนี้อาจจะมีโมสักห้าโมหกโม
อ๋อ ค่ะ ค่ะ
เพื่อผลิตให้ได้ชิ้นงานเนี่ยในหนึ่งร้อยชิ้นได้เท่ากัน
อืม
ค่ะ เราไม่ได้แบบทำทีละชิ้นแล้วก็ ชิ้นที่หนึ่งไม่เหมือนชิ้นที่สองสั้นกว่ายาวกว่าสูงกว่าเราจำเป็นที่จะต้องมีมาตรฐานนะคะเราจำเป็นต้องเปิดโมเพื่อผลิตชิ้นงานขึ้นมาค่ะ
ค่ะ อืม อันนี้มีมาตรฐานอืมอืม ค่ะ อืม แล้วก็เอามาประกอบกัน
ค่ะแต่ตัวนี้พับตัวนี้ก็คือ เออเรานอกจากเราผลิตแล้วในดีไซน์แล้วเราก็ดำเนินของการขนส่งเพราะฉะนั้นตัวนี้จะพับได้สามารถถอดออกมาแล้วพับวงก็ถอดวงออกมาแล้วสามารถพับเป็นใส่ในกล่องแบนๆได้กล่อง
อ๋อ อ๋อ เพราะว่าคุณนุชคิดฟังก์ชันของการเก็บ
เพราะว่าเวลาเราส่งออกเนี่ยส่งออกเนี่ยเอ่อพื้นที่ในการขนส่งนี่สำคัญมากราคาบางครั้งนี่มันจะสูงกว่าค่าสินค้าด้วยซ้ำ
แบบการ packing ไว้ด้วยใช่ไหม อ๋อ นี่นี่ให้คุณผู้ชมดู
ใช่ค่ะ ค่ะ
เห็นไหมคะ ไม่ใช่ว่า เขาเรียกอะไรประกอบเป็นแบบนี้แล้วไปส่งแบบนี้นะ
<laughs> ค่ะมันสิ้นเปลืองค่ะ
มันสิ้นเปลืองอืม
เพราะว่า ค่า freight ของของพื้นที่ของตัวนี้เนี่ยก็คงแพงกว่าราคาสินค้าถ้าเราไม่สามารถถอดประกอบได้ค่ะ
ค่ะ อืม ค่ะนี่เลยง่ายมาก ปึ๊บ
ค่ะ
อ่าอันนี้อันนี้ยกตัวอย่าง
ค่ะ
ก็ไปเอามาขนม
ก็จะมีเอ่อแปดเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ที่สามารถถอดพับได้แต่บางบางบางส่วนอาจจะมี
ให้วางนี่ ค่ะ
สิบเปอร์เซ็นต์ที่มันหลบเลี่ยงไม่ได้จริงๆก็จำเป็นต้องไปแบบนั้น
อ่า ค่ะ
นะคะ
อ๋ออันนี้ก็เห็นบ่อยๆนะตอน ทานของว่างอะไรแบบนี้อ่า
ไฮทีค่ะไฮทีค่ะ
ไฮทีนะคะตามโรงแรมก็เห็นเยอะอันนี้ก็เป็นชั้นเล็กๆเรามีแบบหลายสามชั้น
ค่ะค่ะ ใช่ค่ะ ค่ะ มีค่ะมีแบบชิ้นใหญ่ๆซึ่งสำหรับเอ่อเป็นสำหรับเอ่อลายของบุฟเฟ่ซึ่งจะแข็งแรงทนทานกว่า
ค่ะ อืม ค่ะอ๋อ
ค่ะอันนี้ก็คือสำหรับใช้ในบ้าน
ใช้ในบ้าน home use อืม
แต่ตอนเช้าเราเราเราก็สามารถเอามาตั้งโต๊ะแล้วก็ปิ้งขนมปังหรือทำอะไรก็สุดแล้วแต่
อืมอืมก็ได้บรรยากาศ
ใช่
คู่รักในบ้านได้ด้วยนะหรือคุณลูกคุณลูกสนุกสนานนะอ่ะอันนี้หนึ่งแบบแต่นี่อะไรคะทำไมมันดู
<laughs> ค่ะค่ะ
หลายชั้นมากมาย
<coughs> อันนี้ตั้งชื่อว่าเป็นขันโตกแต่นี่เป็นไซส์ที่เล็กที่สุดนะคะจริงๆเรามีไซส์กลางแล้วก็ไซส์ใหญ่นะคะ
อืม อืม
ซึ่งเราสามารถจะ ถ้าไซส์ใหญ่เราสามารถจัดปาร์ตี้โดยที่เราใช้พื้นที่โต๊ะประมาณหนึ่งเมตรคูณหนึ่งเมตร
เมื่อกี้แอบคุยกันว่าอย่างเงี้ยมันประหยัดพื้นที่ใช่เลยไม่งั้นมันทานกันไม่กี่คนแล้วกับข้าววางกันไกลถึงขนาดนู้น
ค่ะค่ะ ค่ะแล้วการจัด ก็จัดยากไม่รู้อะไรจะวางยังไงแต่ตรงนี้พ่อปั๊บเราเรียกว่าใส่ลงไปได้ทุกอย่างมันจัดเป็น step ไว้เรียบร้อยแล้ว
ค่ะ ใช อืม ค่ะ แต่ว่าไม่จำเป็นต้องว่าเป็นขันโตกใช่ไหมคะคุณนุชก็คืออะกับข้าวอะไรก็ได้อาหารอะไรก็ได้ข้างบนเห็นว่าเมื่อกี้ว่าจัดดอกไม้
ค่ะ ใช่ค่ะก็คือเป็น decorate เป็นดอกไม้หรือจะเป็นผักหรือสุดแล้วแต่
นี่เก๋ด้วย อืม ค่ะ
แล้วแต่ว่าจะเป็นปาร์ตี้อะไรอาหารไทยจีนฝรั่งสุดแล้วแต่ค่ะ
อืม อืมคือใส่ได้หมดแหละ
ค่ะ ได้ค่ะ
อ่า
ก็ต้องคิดกันต่อว่าอะไรจะวางอะไรยังไง
ที่ก็ อ่า
นอกจากเป็นจานแล้วมันก็เป็น bowl ได้มันไม่ไม่จำเป็นต้องใช่เป็นเป็นชามได้
เป็นชามอ่า ค่ะ
ก็วางของที่เป็นน้ำหรืออะไรสุดแล้วแต่ค่ะ
อืม ไม่ธรรมดาอีกแล้วข้างหน้าคุณนุชข้างหน้า
ค่ะตัวข้างหน้า
ไม่ อันนั้นคือเอาไว้สำหรับ
อันนั้นเป็นเป็น welcome drink หรือว่าเราใส่พวกขนม
อ๋อ
นะคะ เป็น วางเป็นถ้วย